อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूह है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนคอลลาเจนวีซีและแคลนวีซีแคลนเบอร์รี่ด้วยนะคะถ้าสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าจะสั่งมาได้ทางแชทนะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และนี่เลยนะคะมีข้าวเหนียวด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานอยากจะสั่งข้าวเหนียวนะคะสามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะ1กิโล900รูปีไม่รวมค่าส่งนะคะสั่งวันนี้มีของแถมด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะและเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือหนุ่มปากีนะคะคาดหวังอยากให้ได้ทันใจจะทำยังไงดีนะคะทำไมขวัญถึงพูดถึงเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามีหลายคนมากนะทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ถามกันเข้ามาเนาะแล้วก็มันก็จะมีแบบ1 2 3นะคะอันนี้ขวัญมาเล่าตอนที่1ก่อนแล้วกันเนาะนะหนุ่มปากีที่ขวัญบอกว่าคาดหวังกับเรานี่คืออยากให้ทันใจคือคาดหวังกับตัวผู้หญิงเนี่ยไว้สูงมากนะคะซึ่งประมาณว่าแบบอยากจะได้แต่งงานเร็วๆนะคะคาดหวังอยากจะแต่งงานเร็วๆคาดหวังอยากจะได้อยู่ด้วยกันเร็วๆนะคาดหวังอยากจะได้เจอหน้ากันเร็วๆนะคะซึ่งแต่ในความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังนะคะซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่าขวัญเข้าใจนะคะว่ามันอยู่กันคนละที่คนละทางคนละประเทศนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้มันรวดเร็วทันใจเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะซึ่งแล้วเราจะทำยังไงดีก็ต้องรอนะคะรอให้มันถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะซึ่งขวัญจะบอกว่ามันเนี่ยไม่มีใครได้ดั่งใจใครทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีเวลาเป็นของมันอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดไว้แล้วนะคะว่าอ่ะมันจะเกิดขึ้นเวลานี้นะอ่ะมันจะได้เจอกันเวลานั้นนะเพราะทุกอย่างเนี่ยถูกกำหนดมานะคะซึ่งมันก็จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดเป็นเวลาที่ดีที่สุดถ้าเกิดว่าเราจะฝืนให้ตายยังไงมันก็ไม่มีทางได้เจอกันถ้าเกิดว่าเราจะอยากเจอกันจริงๆนะคะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าอ่ะ คาดหวังไว้แบบวางแผนไว้ต้องเจอกันเวลานั้นต้องเวลานี้ต้องเป๊ะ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 ทุกอย่างทุกอย่างมันคลาดเคลื่อนได้ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะฮะมันก็อาจจะแบบว่าอ่ะจากที่จะเจอกันวันนี้อาจจะได้เจอกันพรุ่งนี้จากที่จะได้เจอกันวันนี้เอามีเหตุการณ์ทำให้ต้องเจอกันเดือนหน้าอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเกิดขึ้นได้หมดนะคะอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรต่างๆนานานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเราจะคาดหวังไว้ยังไงอยากจะให้มันได้ทันใจยังไงมันก็สามารถที่จะคลาดเคลื่อนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ขวัญได้ฟังเพื่อนๆหลายๆคนเล่ามาปรึกษาขวัญอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเลยนะคะว่าอ่ะบางทีก็จะแบบ ทางเราเนี่ยทางตัวผู้หญิงเองเนี่ยคือมีหลายอย่างมากที่ต้องเคลียร์ไม่ใช่แม้กระทั่งว่าเรื่องตัวเองนะคะเรื่องอายุเรื่องมีลูกนะคะเรื่องธุรกิจส่วนตัวเรื่องทางบ้านเรื่องครอบครัวอะไรต่างๆนานาจนไปถึงกระทั่งเรื่องของศาสนานะคะคือทางฝั่งชายเนี่ยคือแบบคาดหวังกับเราทุกอย่างอยากให้เราเปลี่ยนศาสนาถึงมีลูกแล้วก็ไม่เป็นไรอายุเยอะแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะคือมีธุรกิจทำงานเก่งอะไรต่างๆนานาก็ไม่เป็นไรนะคะคือเขาคือมีความคาดหวังกับเราอยู่แล้วอยากจะอยู่กับเราอยากจะแต่งงานกับเรานะคะคือทางผู้ชายเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกเสียจากว่าจะต้องมาเจอเราจะต้องมาแต่งงานกับเราแล้วจะต้องอยู่กับเราแค่นั้นเองนะคะที่ผู้ชายเขาคาดหวังแล้วมันมาอยู่ที่ทางเรานี่แหละซึ่งในความคาดหวังของเขาเขาอยากให้มันเป็นไปตามที่เขาคาดหวังแต่ว่ามันมาติดอยู่ที่เรา คือเราไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้โดยทันทีว่าอ่ะฉันจะต้องทำตาม ฝั่งชายพูดนะฉันจะต้องทำตามที่เขาพูดมาคือจะต้อง1 2 3ตามที่เขาบอกมามันไม่ได้นะคะซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมากดดันตัวเองนะคะเราจะเคลียร์เรื่องลูกยังไงเราจะเคลียร์เรื่องตัวเองยังไงเราจะเคลียร์เรื่องครอบครัวยังไงนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขากดดันเราเขาคาดหวังกับเราสูงมากคาดหวังกับเราสูงเกินไปจนกลายเป็นว่ามันกดดันทำให้เราแบบไม่อยากจะไปต่อและไม่อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้แล้วอยากจะยุติไว้เพียงแค่นี้บางคนก็อยากก็มาถามขวัญนะว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีแบบเนี้ยเยอะมากนะคะขวัญเลยอยากจะบอกว่าอย่าคือทุกคนขาเราจะทำยังไงดีคือขวัญ บอกไว้นะตรงนี้ว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันเหมือนที่ขวัญบอกข้างต้นมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนขาเราก็ต้องรอเนาะทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมอะสมมุติว่าโอเคเราเคลียร์ทุกอย่างได้แล้วโอเคเขาคาดหวังกับเราแล้วเราเนี่ยพร้อมแล้วเขาก็พร้อมแล้วอะโอเคฉันจะให้คำตอบเธอนะวันนั้นวันนี้ถึงแม้บางทีจะบอกว่าวันนั้นวันนี้มันอาจจะ ให้คำตอบไปแล้วมันก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนค่ะจะทำยังไงดีใช่ไหมรอค่ะเวลาเท่านั้นจะบอกจะให้คำตอบได้ว่า มันจะดีหรือไม่ดีมันจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคาดหวังของเขาก็ให้เขาคาดหวังต่อไปเถอะแต่ก็บอกกับเขาด้วยว่าให้เวลาเราได้ไหมให้เวลากับเราเราจะให้เวลาเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องตัดสินว่าอ่ะมันจะได้คำตอบแบบไหนคำตอบมันจะออกมายังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยขึ้นอยู่กับเขาด้วยนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราเนี่ยบอกเขาไปเลยว่าอย่ามาคาดหวังอะไรกับเราให้มันมากนักอย่ามาคาดหวังกับเราให้มันสูงเกินไปเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมนะคะเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เจอกันหรือเปล่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้แต่งงานกันไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนคืออย่าเพิ่งให้ความหวังซึ่งกันและกันทางที่ดีนี่คือบอกกันไว้ทุกอย่างบอกกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะมันจะได้รู้จะได้เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะขวัญเข้าใจว่ารักทางไกลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอะไรมันก็จะง่ายไปหมดนะคะคือ ถ้าเกิดว่าเราพร้อมเขาพร้อมมันก็ได้มันก็ง่ายนะคะถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็ง่ายมันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอะทุกอย่างคือแบบอะอันนั้นก็ติดมองไปทางนั้นก็ติดอันนี้ก็ติดอันโน้นอันนั้นอันนี้ก็ติดมองไปทางนี้ก็ลูกตัวเองมองไปทางนี้ครอบครัวตัวเองแล้วตัวเองด้วยอายุเยอะด้วยอะทางฝ่ายชายก็ยังแบบอายุคือยังเด็กกว่าตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยคืออายุประมาณว่าแบบรอบนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ต้องรอนะคะรอให้มันถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเนาะถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วอะสมมติว่ามันถูกกำหนดไว้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นวันนี้นะเดือนนี้นะปีนี้นะมันก็ต้องเกิดขึ้นนะคะไม่ช้าก็เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนขาทางออกที่ดีที่สุดก็คือรอนะคะและขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าถ้าอยากจะสอบถามมาส่วนตัวก็สามารถ add Facebook มาได้นะคะลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเนาะถ้าเข้ามาฟังคลิปวิดีโอขวัญแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยที่เข้ามาฟังจนจบนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ